แต่ว่าไม่คลอดสักทีอ่ะโอ้โห อืม ทุกคนดู ดูไอ้สองตัวนี้กินนมไม่อิ่มสักทีดูเขานอนกันหมดแล้ว มันยังกินไม่เสร็จทุกคน ดูแต่ละตัวนอน หลับ sleeping กันหมดแล้วนะโดย แมวไอ้นี่ไอ้มาเวลนี่ท่าเหมือนพ่อมันเลยอ่ะ มันทำท่าดิทุกคน ทำท่าเหมือนพ่อ น่ารักอะมาเวลเลยมณีจันทร์ดูดิเขานอนด้วยกันนะมานอนคู่กันนะ โอ้โห ทุกคน ดูมันทำท่าดิ เหมือนมาวินไหมล่ะ มาเวลนี่เหมือนมาวินไหม ท่านอนนะอืม อืมโอ้โหน่ารักจริงๆเลย แต่นี่ก็นอน แล้วซอมบี้เธอเป็นไงเธอง่วงไหม เธอง่วงเธอก็นอนนะ ฉันเหรอ ฉันต้องนอนที่ไหนเนี่ย ฉันต้องนอนในห้องครัวกับเธอนะอืมนอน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 เถอะ คน เมื่อกี้ซอมบี้เขาไม่นอนเขานั่ง คอแข็งแหม ผมก็เลยเอาเขาลงนอน นอนนอนให้สบายด้านบนไง เร่งออกแบบทุกคนผมก็เลยเร่งเร่งเร่งเสร็จแล้วก็รีบลงมาดูดิโอ้ยอย่ากัดกันรุนแรงนะอืมตอนนี้อืมผมจะอุ้มไป <laughs> ทุกคนผมจะอุ้ม ผมจะอุ้มมันนี้ ใครแกล้งกันเลยใครแกล้งกันเนี่ย ไหนแกล้งกัน นี่ โอ้ย ทุกคน องค์หญิง ตามมานี่ไงตามมากดวิดีโอไง ทำไมอ่ะมีปัญหาอะไรนาโนะ นาโนะ นาโนะมีอะไรนาโนะมีอะไร มีอะไรมีอะไร มีอะไรกันตา โอ้ย ไอ้โดนนาโนะ ไอ้ นาโนแกล้งตาว่ะองค์หญิงนาโนทำเจ็บอ่ะองค์หญิงช่วยจัดการ ช่วยจัดการให้ตาหน่อยองค์หญิง องค์หญิงโอ้ย Huh?